เหลือเยอะนะว่านได้มาไหม
ไม่ได้มาครับ ผมตั้งใจมาเก็บแล้ว
กลางน้ำมันน่าจะโดนแคปมั่งนะ เนาะ
เดี๋ยวว่าจะหนีไปตีแคปทั้ง
กลางน้ำจริงมันน่าจะโดนแคปมั่ง
ไฟอาทิตย์ก่อนมาตีแคปมันนี่หาย
อืม
ไอ้ตั้มเล็กเก็บแล้วนะ
ขึ้นจน เกลี้ยงเลยอะ แดดดีจังเลยวันนี้
นั่นไงนั่นไง ดื้อเนี่ย กินหลุมเดียวเลยเนี่ย
ลุมเดียวเลย
ไม่ได้นะ คือไม่ยอมนะ ตอนแรกก็นิ่งอยู่อะ นิ่ง นิ่งได้แป๊บเดียว
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
บอกแล้วไม่ดื้อผมไม่ใช่เด็กดื้อ กัดเบาด้วยฮะ
หลุดเลยดิ
โถ่ย
ของไม่หลุดขาด
คำพูดคำจาโอ้ยทุกวันนี้ไม่ใช้สิบห้าปอนด์แล้ว
อะไร
ยี่สิบห้าแล้วทุกวันเนี้ย เข็ดแล้ว เสียเหยื่อเสียความรู้สึก ขาดบ่อย
ขับเร็วๆจะตีเบ็ดแล้วเนี่ย ตี อ้าวหลุดไปแล้วเหรอ
ทุย เอ้ยคนรอเขารออยู่เออขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาแล้วหนึ่งแต้ม ก็ดีครับผม ปลายปากด้วย ปากเบี้ยวด้วยโอ้โห เควันครับ แต้มแรกมาแล้วนาตามว่าไง โอ้โหยกให้อาจารย์ดู
สุดยอดอ่ะ
<laughs> บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้ยลมหวนไปหวนมาแบบนี้ กลัวฝนยิบหายเลย นั่นไง นักโกไม่ยอมกันเลยอะ ไม่ยอมกันเลยเราอะ
เฮ้ยแต่มันที่ผมไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> ที่ใคร ก็มาจองไว้ให้เขาไม่เหรอ มีที่ช้อนนะ ยืมหน่อยนะครับของใคร
ได้เลยครับพี่
เอาให้เอาให้คอหักเลย
อืม
เอาคอคอแคปเลย
ไม่เคาะแล้ว เพื่อนกินขนาดนี้เคาะแคปอะไรอ่ะจะโลดจะได้ตีแต่แคป
แล้วทำไมต้องไปแขวะเขาอยู่ฝั่งนู้นด้วย ใจเย็นๆอุ้ยปลาแรงดีปลาแรงดี
แรงดี
โอ้ย
อย่าโดดบ่อย
อยากออกคลิปยังไง
อย่าโดดบ่อย
เบรกเราเริ่มไม่ดีแล้วนะเบรกเราอะ
อืมหวานหวานหน่อย
<laughs>
ช่วงนี้หายาก
เบรกเบรกลื่นนะเบรกลื่นไปนะ น้ำ นักโก้ปรับเบรกให้เป็นมาปรับให้หน่อย
เฮ้ย
เบรกลื่นไป
ใจเย็นๆอาจารย์
<laughs>
สงสัยน้ำมันจะลงแผ่นเบรก
สงสัยอะเอาจระบีทาไว้ว่าไม่รู้เนี่ยโอ้ยเข้าคอด้วย โอเค ไอ้
คิววัน
เควันเหรอ
คิวอ่ะ
อุ้ยชมหน่อยนะ โอเคอีกหนึ่งแต้มครับ อ๋อ โอ้เข้าคอเลยครับ โอ้
กำลังก๊อปอยู่ กำลังพยายามอยู่
นี่ไง
โอ้
จนได้ สองที
ทำอะไรฝั่งนี้แหละ
ฮะ หลบล่มหลบแดด
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาโอเคพี่
อุ้ยเข้า
ใจเย็นเด็ก
คอเลยมั้งนะ
แน่นเลยลากขึ้นเลยได้ปะ
ขอบคุณครับ แคปติว่าครับผม หนึ่งแต้มครับตรงนี้ แคปติว่าโดนตบไปทีนึงไม่อยู่ โอ้ยสวนหัวเลย
ครับสวัสดีครับเอ็มถึงไม่รักเสยขึ้นได้เลย พันแปด
ตัวครับผม
ยากเลย ไม่ ไม่ใช่เราต้องถามว่าเรามีอะไรมามั่งล่ะ
อีกหนึ่งแต้มครับแคปติว่า
ถ้ามีอะไรไม่เยอะมัน ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอกของที่มีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้าแล้วก็
โอ้ย ใส่สวยๆครับเก็บตกสามร้อยมันแพ้วันนี้
ห้าเลย โอ้โหค่าไฟเขาไม่ได้คิดตามตามเรทสี่บาทนี่หว่า
ใช้ได้ครับ
เจ็ดบาทอะค่าไฟอะ อ๋อถ้าไม่ค่อยได้อยู่ไม่ ไม่เป็นไรหรอก โอเครู้เรื่องเอ็ม ครับสวัสดีครับ
นี่เลยไม่ต้องคิดเยอะ
เอาจริงๆตีตามฟองเอา
นะโกโดนอีกแล้วเควันหรือเปล่า
เวัน
เข้าคอเลยมั้งเนี่ยโดดมาไม่เห็นไม่ไม่เห็นมุมปากเลย
น่าจะเข้า ใช่ น่าจะเข้า
โอ้ย เข้าคอ
โดดเสียว
เสียวช็อก
เสียว สายกันเล็ก
โอ้กำลังดียิ่งหายเลยป่ะ
กดขา
ไอเราเพิ่งเปลี่ยนนะ กูจะได้คว้ากลับแล้วมั้งเนี่ย
มันเอาจริงๆ
เย็นเย็นเอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อย
ปลาหายาก
ไม่รีบไม่รีบเรากว่าจะหาตัวเจอ <laughs> โอ้ยเข้าคอเว้ย้
โอ ยจะบิดต่อ
เควันครับผมขอดูหน่อย อุ้ย อุ้ยตัวสวยด้วย
ตัวขาว ตัวเนียนเลย
โอ้โห
เต็มคอ
เต็มคอครับ ดูนะครับ เควันครับ เข้าคอเลย ยอดครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย
ตัวที่สาม
ที่สามละ เอาจนได้เดี๋ยวเพิ่งทักไป
มีฝากห่วงหน่อยได้ไหม
ห่วงอ๋อมีมี มันมันต้องมัดเอานะ
ไม่ไกลนี่ว่ะ
ฮะ
ไม่ไกลไม่ไกลเดินนะ
อยู่อยู่ไหน
นี่ไง นี่ตรงนี้ใกล้
หากันจนเจอ เช็คตัวแล้ว
สีใสแล้วนะเลย
อืม
สีใสเหรอ
โอ้ยไม่อยู่
กัดเหรอ
เออ เหี้ย จังหวะนะโกเดินมาพอดีเลย <laughs> เอาแล้วล่อซื้ออีกแล้ว ตบเหยื่อหาเออ แม่งต้องต้องเหลี่ยมนี้จริงๆนะถึงจะน่าใช่ไหม
โอ้โหคาตาเลยอ่ะ
เฮ้ยปลานิลเหรอวะ
อ้าว
ทำไมวิ่งมาอย่างเงี้ย
อมเปล่า
โอ้ปลานิล มันตบไปเมื่อกี้อีกทีหนึ่งเหรอ ไอตัวนี้ไอตัวนี้แหละตบตัวเมื่อกี้อ่ะ ลุเหลี่ยมนั้นเลย โอ้เต็มปากเลย อร่อยจัด ดอกแรกไม่อยู่ดอกสองเต็มปากเลย
ไม่งั้นไม่งั้นหล่อเลย
<laughs> บ้าบอคอแตก เหยื่อไม่เอาเลย
นั่นไง นั่นไงเอาจนได้
ปลานิน
อืม
ปลานินใหญ่
จะมาบ่อยจัง
ปลานินปลานิน ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ อย่าบอกนะปลานิลกัดกระติว่า
เฮ้ยโอคีมาไหนเนี่ย
เดี๋ยวพากระพงร้องเพลง
ตอนนี้มีคีมอ่ะ ปนินเหรอ
ปลานิน
โอ้โห คีมาไหนเนี่ย
อุ้ย ก็บอกกระพงมันหมดแล้ว
มาผิด
<laughs> กระพงมันหมดแล้วเหลือแต่ปลานินเนี่ย
ไอตัวเนี้ยทอดได้
ตัวนี้เอาตัวนี้ใหญ่ มันมันไม่แปลกนะบ่อเนี้ยผมเคาะโดนหลายทีแล้ว กัดแคปเนี่ย กระกระพงมันหมดแล้วนะเอากันไปหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานอะ
พากระพงร้องเพลงอ่ะ หืมแดดเต็มปาก
เบลเลอร์เลย
เอามาให้หมดเลยมันจะได้ไม่ต้องกัด
<laughs> อยากได้อยู่ มันจะอร่อยเกินไปแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ตีบอกเขาเจเจ เนี่ยพี่ เก็บไม่ต้องไม่ต้องเคาะเลยกองเดียวเลย แต่สามสี่ไม้ติด
ปลานิลเหรอ
กระพงเลยพี่
อ๋อเหรอ เคยไปครั้งหนึ่งบอกปลานิลไม่ให้เอาออกโอ้เสียงเลย
เออพี่ใช่
แล้วยกกระดี่กินดีหาย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ
คุณโยนไหมน่ะ
ไม่หลุด